Linksys E4200 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาแกะกล่องกันดีกว่า ภายใน ว้าวนะครับ ดีไซน์สวยมาก ตัวนี้เป็นโลโก้ Cisco มีไฟด้วยตัวนะครับ เวลาโหลดการทำงานก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมาในการทำงาน ด้านหลังให้มานะครับ ก็มี 4 Gigabit LAN นะครับ Gigabit LAN ช่องรับทุกช่องนะครับ แล้วก็มีช่องอินเทอร์เน็ตนะครับ รองรับการต่อหรือระบบ WAN นั่นเองนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ มี reset นะครับ มี USB ให้ 1 ช่อง USB ตัวนี้ก็เอาไว้ต่อพวก external hard disk นะครับ หรือ flash drive ได้นะครับ ทำเป็น media server นะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดนะครับ ในกล่องหนึ่งอย่าง นี่ก็เป็น CD นะครับ CD ตัวนี้ก็เป็น CD เขาเรียกเป็น CD Setup นะครับ รวมไปถึงเป็น Document Spec สินค้านะครับ พร้อมกับ Quick Guide นะครับ Quick Installation Guide นะครับ ครับสาย AC Data ที่ให้มา 2 แบบนะครับ สั้นๆเลยนะเอาไว้ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งต่อกับนี่นะครับอะแดปเตอร์ของเขาเป็นอะแดปเตอร์แยก ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวตายตัวนะครับ มีเป็นไซส์เดียวแต่รุ่นนี้มาให้ใช้ได้2แบบนะครับ ซึ่งบ้านเราก็อย่างนี้นะครับก็ต่อตรงได้เลยน่าแก้ไขเรื่องอะแดปเตอร์ที่มีปัญหาความร้อนนะครับ แล้วก็สายแลน1เส้น RJ45 นะครับ1เส้นแบบ Gigabit LAN นะครับ Cat 6มีกล่องก็หมดแล้วนะครับก็นะครับสนใจ